อ่ะเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังก็ได้ ประชาชนหรือว่าไพร่นะคะเป็นชนชั้นกลุ่มใหญ่ของสังคมแสดงว่ามีมากหรือมีน้อย มีมากกลุ่มใหญ่ก็ต้องมีมากถูกไหมแล้วในขณะนั้นเนี่ยบ้านเมืองเกิดศึกสงครามหรือเปล่า มีไหมมีการทำศึกสงครามไหมมีแต่ว่าช่วงที่ไม่ต้องทำมีไหม ช่วงที่ไม่ต้องทำศึกสงครามมีไหมมีเมื่อถึงเวลาที่เราไม่ต้องทำศึกสงครามประชาชนส่วนใหญ่ก็ทำอะไรประกอบอาชีพของตัวเองไปถูกไหม ถูกไหมคะประกอบอาชีพของตัวเองไปเลี้ยงดูครอบครัวทำกิจกรรมของตัวเองไป แล้วถ้าเกิดว่ามีศึกสงครามทำยังไง มีศึกสงครามทำยังไงชายฉกรรจ์นี่คือใครก็คือผู้ชายในวัยทำงานในวัยที่ยังแข็งแรงอยู่เนี่ยก็จะต้องมีหน้าที่ไปรับใช้ชาติบ้านเมืองคือไปทำอะไรไปออกรบนั่นเองใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่นะคะอ่ะทีนี้อย่างนี้เราจะ short note ยังไงเนี่ยเรามีเยอะขนาดนี้ อ่าประชาชนหรือไพร่แสดงว่าเป็นบุคคลกลุ่มใหญ่ในสังคมแค่นี้ได้ไหม ได้ไหมเป็นคนกลุ่มเป็นคนส่วนใหญ่ในสังคมได้หรือเปล่าได้แค่นี้เองสั้นๆ อืมเรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยหรือยังคะ อ่ะไปดูต่อหรือยัง อ่ะนะคะยังยังยังนั่งคิดอยู่เอ๊ะ ประชาชนหรือไพร่นี่ยังไงนะ สรุปว่าประชาชนต้องช่วยอะไรบ้างช่วยอะไรบ้านเมืองบ้าง ช่วยอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าไม่มีศึกสงครามก็ช่วยทำตัวให้เป็นคนดีถูกไหมเลี้ยงดูครอบครัวใช่ไหมคะปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองไปแต่ถ้าเมื่อเกิดศึกสงครามทำยังไง ก็ต้องออกไปเป็น เป็นอะไรไปเป็นนักรบใช่ไหมอ่าไปเป็นนักรบไปเป็นทหารนั่นเองนะคะไปช่วยกันดูแลปกป้องบ้านเมืองใช่หรือไม่ใช่ ใช่ แล้วเราในตอนนี้ช่วยอะไรได้บ้าง ช่วยได้ไหม ช่วยได้ไหม ช่วยทำอะไรได้คะ โอ้ตั้งใจเรียนอย่างเดียวเอง คนเดียวด้วยใช่ไหม อ่ะไปดูต่อดีกว่า ต่อจากพระเออต่อจากประชาชนก็เป็นอะไรนะเมื่อกี้นี้ พระสงฆ์อ่ะอ่านพร้อมกันก่อน อ่านี่คือพระสงฆ์นะคะพระสงฆ์ก็คือเป็นผู้ เป็นกลุ่มนักบวชนั่นเองใช่ไหมที่คอยสั่งสอนหลักธรรมให้แก่ประชาชนทำไมต้องสั่งสอนหลักธรรมให้แก่ประชาชนทราบไหมคะ ทราบไหม ที่ต้องสั่งสอนหลักธรรมให้แก่ประชาชนหลักธรรมทำให้คนเป็นคนดีหรือไม่ดี เป็นคนดีเพราะฉะนั้นเมื่อคนมีหลักธรรมจะดีไหม ดีอย่างห้องนี้มีหลักธรรมไหมคะ ธรรมข้อไหนลูก มีหลักธรรมข้อไหน มีหลักธรรมข้อไหน นะคะเราต้องมีหลักธรรมประจำใจใช่ไหม อ่า ตอนนี้พรรคดีวัฒน์กำลังใช้หลักธรรมที่ว่า ใช้ว่าอะไรดีพรรคดีวัฒน์กำลังใช้ ศาสนาสุภาษิตที่ว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม มนุษย์กระทำเช่นไรจะได้ผลเช่นนั้นใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือเปล่า อย่างกัญชัยกัญชัยก็ใช้หลักนี้เหมือนกันเพราะว่าอะไร ถามว่าเวลาเรียนถ้าไม่ตั้งใจเรียนแล้วผลที่ได้มาจะดีหรือไม่ดี ไม่ดีนะคะอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นเขาก็เลยได้มีการ ให้ มีพระสงฆ์เนี่ยมาช่วยในการทำอะไรเผยแผ่ศาสนาใช่ไหมแนะนำหนทางที่ไปสู่ความดีหรือไม่ดี ดีหรือไม่ดีดีนะคะ เรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยนะคะ สมัยก่อนนี้อย่างที่บอกว่ามีการแขวนกระดิ่งไว้ใช่ไหม จำได้ไหม จำได้ลักษณะสังคมก็คือผู้ปกครองหรือกษัตริย์สูงสุดเนี่ยลงมาดูแลราษฎรเลยเองเลยใช่หรือไม่ใช่ ใช่ไหมใช่ทำไมกษัตริย์ถึงต้องลงมาดูแลราษฎรด้วยตนเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะได้เพราะว่าท่านรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าลงมาดูแลเองปกครองเองจะได้อะไรเกิดขึ้นจะได้รู้เหตุผลที่แท้จริงไหม รู้จะได้เข้าถึงประชาชนไหมว่าตอนนี้ประชาชนมีความเดือดร้อนหรือเปล่าอยู่ดีกินดีหรือเปล่า จริงไหมคะ จริงนะคะ อ่ะทีนี้ ไปดูต่อวันนี้จะมีหลัก รู้จักอ่ะเดี๋ยวเอาภาพไปดูก่อนดีกว่า รู้จักไหมนี่คืออะไร อ่ะ ทำไมวันนี้ถึงเอาหลักศิลาจารึกมาให้ดู หลักที่เท่าไหร่ หลักที่หนึ่งแต่ในภาพนี้หลักที่เท่าไหร่ อ่ะศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะคะก็เป็นการศิลาจารึกเนี่ยเขาบอกอะไรไว้บ้าง บอกอะไรไว้บ้าง บอกอะไรไว้บ้างในศิลาจารึกนี้ มีตัวอักษรมีอะไรอีก มีอะไรอีก มีเรื่องราวใช่ไหมที่เล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงสมัยนั้นถูกไหมจริงๆแล้วถ้าเราไม่รู้ว่า ถ้าเราไม่เราไม่มีหลักฐานอะไรเลยเราจะรู้ไหมว่าเอ๊ะตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น รู้ไหม ไม่รู้เพราะฉะนั้นหลักศิลาจารึกเขาก็เลยเรียกว่าเป็นหลักฐานทาง ประวัติศาสตร์ จำได้ไหมเรื่องหลักฐานทางประวัติศาสตร์เป็นหลักฐานชั้นต้นหรือชั้นรอง ชั้นต้นหรือชั้นรองชั้นต้นเป็นหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรหรือไม่เป็นลายลักษณ์อักษร อ่าจำได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูถึงหลักฐานชั้นต้น กันว่าเป็นอย่างไรดีไหมหลักฐานชั้นต้นหลักนี้แหละก็คือหลักศิลาจารึกนั่นเองว่าเขาจารึกอะไรไว้บ้าง แต่วันนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของลักษณะทางสังคมใช่ไหม ก็เลยจะเอายกช่วงบางช่วงมา ว่าเขามีได้มีการ ถอดความออกมาจากหลักศิลาจารึกนั่นเองนะคะว่ามีอะไรบ้าง อ่าทำให้เราทราบว่า สมัยสุโขทัยเนี่ยมีการใช้กฎหมายเพื่อการเพื่อควบคุมความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้เกิดขึ้นในสังคม พอเราอ่านอย่างนี้รู้ไหมว่าสมัยนั้นมีกฎหมายหรือยัง มีหรือยัง มีแล้วใครอยู่เหนือกฎหมายใครอยู่เหนือกฎหมายสูงสุด พระมหากษัตริย์ใช่ไหมเพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีพระมหากษัตริย์อยู่เป็นบุคคลที่สูงที่สุดใช่ไหมพระมหากษัตริย์สามารถชี้สิทธิ์ขาดได้เลยใช่หรือไม่ใช่ใช่นั่นเอง นะคะทีนี้วันนี้ก็เลยจะยกข้อความมาให้อ่านก่อน ดูภาพก่อนดีกว่า อ่านี่เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับการร้องทุกข์เมื่อกี้นี้ในภาพที่เป็นภาพวาดใช่ไหมเป็นภาพที่เหมือนกับเรื่องอะไรเขาแขวนอะไรไว้ กระดิ่งนะคะอันนี้ อันนี้เป็นอะไรเขาเรียกว่ากระดิ่งพ่อขุน กระดิ่งในความคิดของเรียนมันจะเล็กๆใช่ไหม ใช่แต่อันนี้ เขาก็แขวนไว้ มันก็อันใหญ่เนาะมันก็อันใหญ่มันอาจแต่มันไม่ใช่ระฆังกันเป็นเป็นกระดิ่งแต่ว่าสมัยนั้นแม้ถ้าเกิดว่าใช้กระดิ่งอันเล็กใช่ไหมเวลาสั่นมันจะดังมากดังน้อย เสียงมันก็ดังไม่เข้าไปข้างถึงข้างในไงแต่ถ้าเกิดว่าอันใหญ่หน่อยเสียงมันก็จะดังมากถูกไหมก็จะดังแล้วมันก็จะเข้าไปถึงข้างใน เสียงก็จะดังไปถึงคนที่รับผิดชอบเรื่องราวก็จะออกมาดูว่าเอ๊ะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นกริ่งที่มีอยู่จริงๆนะ อ๋อมีคนเคยเห็นมีเพื่อนเคยไปดูมาใช่ไหมคะอยู่จังหวัดอะไรคะกระดิ่งนี้อยู่สุโขทัยใช่ไหมอ๋อเคยไปสั่นไหมลูกเคยไปเคาะไหมเขาให้ไปเคาะไหมเดี๋ยวนี้ ไม่ไม่ แต่มีอยู่จริงๆแต่ว่าเขาไม่ให้ไปสั่นเล่นหรอกนะคะ อ่ะมันก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะทีนี้มาดูว่าทำไมถึงได้รู้ว่ามีกระดิ่งนี้อยู่จริงๆทำไมถึงได้รู้ว่าเอาเรื่องเออเขามีกระดิ่งไว้เพื่ออะไร เขาก็เลยได้มีการบันทึกไว้ในไหน ไว้ในหลักศิลาจารึกนั่นเอง อ่ะไหนลองอ่านอ่านในใจก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เวลาอ่านในใจหนึ่งนาที ในจอนี้นะคะคุณครูไม่ได้พิมพ์ผิดนะคะ เพราะว่าเป็นเป็นข้อความที่มาจากหลักศิลาจารึกที่เขาเขาคัดลอกมา ซึ่งยังไม่ได้แปลเป็นภาษาไทยในปัจจุบันอ่านได้ไหม อ่านไปใน อ่านได้ไหม อ่ะในปากประตูมีกระดิ่งอันหนึ่งใช่ไหม แขวนไว้หั่นไพร่หน้าปกกลางบ้านกลางเมืองมีถ้อยมีความเจ็บท้องข้องใจใช่ไหม อ่าใช่อ่านไปพร้อมกันนะนักเรียนอ่านในใจหรือครูอ่านให้ฟังดีไหมอ่ะเจ็บท้องข้องใจ มันจะกล่าวถึงเจ้าถึงขุน คิดว่าถึงเจ้าถึงขุนนี่คืออะไร เหมือนถึงไหมเหมือนใช้คำว่าถึงไหมอ่ะบ่อไร้ ไร้ไม่ใช่เหรอ เออบ่อไร้ไปสั่นกระดิ่งอันท่านแขวนไว้พ่อขุนรามคำแหงเจ้าเมืองได้ยิน เรียกเมื่อถามสวนความ แก่มันด้วยชื่อไพร่ในเมืองสุโขทัยนี้จึงชมที่มีจุดจุดจุดข้างหน้าจุดจุดจุดข้างหลังเนี่ยเป็นยังมีข้อความต่อจากนี้อีกแต่นี้ยกมาให้แค่ช่วงเดียวใช่ไหม พออ่านอย่างนี้เราเข้าใจไหมคะเข้าใจว่าไงอ่ะ เข้าใจว่าไงเดี๋ยวเดี๋ยวใครเข้าใจยกมือ ใครเข้าใจยกมือเดี๋ยวจะให้มาพูดให้เพื่อนๆปลายทางฟัง อ่า เลยไม่เข้าใจเลยเลยไม่มีใครเข้าใจเลยเข้าใจไหมถ้าอ่านแบบนี้ แสดงว่าอ่าเราอ่านแล้วแสดงว่าในที่ประตูนี้มีอะไรแขวนไว้อยู่กระดิ่งแขวนไว้เพื่ออะไร อ่าเขาบอกว่านี่ไงแขวนไว้กลางบ้านกลางเมืองแสดงว่ามีอยู่ตรงไหนอยู่ตรงกลางเมืองใช่ไหมในความเข้าใจของเรามีถ้อยความอ่ะมีถ้อยมีความเจ็บท้องข้องใจแสดงว่าอะไรเนี่ย เออถ้ามีปัญหาอะไรเจ็บท้องข้องใจหรือว่าอะไรงี้ก็มาทำอะไร หรือว่าจะกล่าวถึงคะถึงเจ้าถึงขุนบ่อไร้